เมนูยามเกี่ยวข้าวของเฮามื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวโครงไก่กินกันเด้อจ้าเช้ามื้อนี้เฮาก็มาพ้อกันอยู่นาคือเก่าก๋วยเตี๋ยวโครงไก่ที่เฮาสิเฮ็ดมื้อนี้ก็ประมาณซาวโครงเนาะจ้าใส่หม้อสองใบแม่เพิ่นจ้างเกี่ยวข้าวเนาะจ้ามื้อนี้เป็นมื้อที่สามแล้วก็สิประมาณ แปดเก้า คนจ้าที่มาเกี่ยวข้าวมื้อนี้ก็สิเป็นคนบ้านเดียวกันเนาะจ้าญาติๆกันมาเกี่ยวที่ใส่ลงไปแล้วก็สิมีกระเทียมรากผักชีหัวไชเท้าแล้วก็ใบเตยแนวปรุงของเฮาก็สิมีเครื่องตุ๋นไก่เนาะจ้าสองถุงในสองถุงนี้เนาะจ้าก็สิแยกเป็นสามหม้อจ้าพี่น้องสามซองก็สิมีผงปรุงรสฟ้าไทยเนาะจ้ารสไก่ซอสหอยแล้วก็ซอสฟ้าเขียวซีอิ๊วดำแล้วก็น้ำตาลกรวดแล้วเฮาก็สิใส่โครงไก่ของเฮาลงไปจ้าซองน้อยๆนี่ใส่ได้ประมาณ หกเจ็ด โครงเนาะจ้าพี่น้องอันนี้ก็เฮ็ดคือกันจ้าพี่น้องปรุงคือกันเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวไก่หรือว่าก๋วยเตี๋ยวโครงไก่นี่เป็นเทื่อแรกของกุ้งเลยจ้าแล้วเฮาก็สิใส่ข้อไก่ลงไปพร้อมเนาะจ้าปรุงยังบ่เบิดซ้ำนี่เด้อจ้าพี่น้องหลงๆลืมๆเนาะจ้าเดี๋ยวมาใส่ใหม่เดี๋ยวกุ้งสิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศเกี่ยวข้าวก่อนเนาะจ้าพี่น้องนี่ก็เป็นมื้อที่เมฆหลายหลายเนาะจ้าพี่น้องทรงคือฝนสิตกบรรยากาศเกี่ยวข้าวมื้อนี้ก็แดดเนาะจ้าพี่น้องแดดแน่ห่มแน่เนาะจ้ายามเมฆมาก็ห่มตอนนี้ก็ประมาณ สิบเอ็ดโมงกว่าแล้วเนาะจ้าพี่น้องเพิ่นก็ว่าหิวข้าวแล้วกุ้งกับแม่ก็เลยมาเบิ่งหม้อไก่ต่อจ้าพี่น้องใส่ไฟแห้งๆโลดก๋วยเตี๋ยวไก่ก็ขาดบ่ได้เนาะจ้าพี่น้องมักมะละจีผักของเฮามื้อนี้ก็สิบ่หลายเด้อจ้าพี่น้องใส่แต่ถั่วงอกบัดนี้เฮาก็สิมาหั่นอันนี้ถ่าเนาะจ้าพี่น้องถ่าไก่เปื่อยก๋วยเตี๋ยวไก่ต้องใส่แบบนี้หลายๆเนาะจ้าพี่น้องจังแซ่บข้าวเปียกคือกันจ้าพี่น้องกุ้งหมักใส่หลายๆเด้อจ้าพี่น้องลืมอีกแล้วลืมใส่น้ำกระเทียมดองสามหม้อแบบนี้เนาะจ้ากุ้งก็สิแบ่งกันเนาะจ้าพี่น้องซื้อมาอันเดียวหลังจากที่เฮาซิมรสชาติเบิ่งแล้วเนาะจ้าพี่น้องเป็นจางๆกุ้งก็เลยมาปรุงเพิ่มมื้อนี้เฮาก็เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวไก่เป็นเทื่อแรกเนาะจ้าพี่น้องเป็นจังไดก็บ่ฮู้รสชาติปรุงจังไดก็คือจังบ่คือเนาะจ้าพี่น้องเพราะว่าเวลาเฮาไปกินในร้านเนาะจ้าพี่น้องเฮาบ่เคยซิมน้ำแม่จ้ามีแต่ปรุงโลดมื้อนี้ก็ทั้งซิมทั้งปรุงเพิ่มเรื่อยๆเนาะจ้าพี่น้องเอาจนนัวพุ่นล่ะตอนนี้ก๋วยเตี๋ยวไก่ของเฮาก็เปื่อยแล้วเนาะจ้าพี่น้องกินหอมหอมตุ๋นไว้คักไว้แน่จ้าพี่น้องเร่งไฟบักคักย่านบ่เปื่อยเป็นจังไดแน่จ้าพี่น้องหน้าตาก๋วยเตี๋ยวไก่ของเฮาเป็นตาแซ่บอยู่บ่จ้าพี่น้องทางบ้านพี่น้องเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำกันละบ่น้อแถวบ้านกุ้งก็เกี่ยวมาได้หลายมื้อนะจ้าพี่น้องของแม่ก็เกี่ยวเป็นมื้อที่สามแล้วบ้านพี่น้องจ้างมื้อละจักบาทกันเนาะแถวบ้านกุ้งนี่จ้างง่ายละสองร้อยจ้าพี่น้องเบิดมื้อก็สี่ร้อยเลิกห้าโมงจ้างแบบปล่อยเนาะจ้าพี่น้องง่ายละสองร้อยแต่ว่าอันนี้ก็เฮ็ดให้เพิ่นกินจ้าพี่น้องเป็นน้ำใจปีตะก่อนแม่เพิ่นก็สิเฮ็ดเป็นข้าวปุ้นเนาะจ้าปีนี้กุ้งอยากลองเฮ็ดเป็นก๋วยเตี๋ยวโครงไก่แถวบ้านกุ้งรถเกี่ยวก็เริ่มหลายจ้าพี่น้องบางคนเพิ่นก็สิใส่รถเกี่ยวบางคนก็สิใส่คนเกี่ยวเนาะจ้าเอาเฮงกันก็ยังมีอยู่จ้าพี่น้องปีนี้แม่เพิ่นก็จ้างคนเกี่ยวอย่างเดียวเนาะจ้าพี่น้องบ่ได้ใส่รถเกี่ยวยามเกี่ยวข้าวนี่พี่น้องขึ้นฮอดเมนูอย่างแน่เนาะกุ้งนี่ว่าสิแกงไก่ใส่หมักผักจ้าพี่น้องซื้อหมักผักมาไว้แล้วแถวบ้านกุ้งตะก่อนเนาะจ้าก็สิจ้างมื้อละสามร้อยจ้าพี่น้องแล้วก็เลี้ยงข้าวเที่ยงเพิ่นกินข้าวตุ้มโฮมกันเนาะจ้าพี่น้องคักคือหยังก๋วยเตี๋ยวโครงไก่ของเฮามื้อนี้เนาะจ้าพี่น้องก็สิจัดเป็นถุงเป็นถุงให้เพิ่นจังซี่เลยก็สิแยกน้ำกับเส้นให้เพิ่นนำนี่เด้อจ้าพี่น้องแม่ค้าโตจริงบางคนที่ยังบ่เมื่อเนาะจ้าพี่น้องก็กินอยู่เถียงนาซะก่อนก๋วยเตี๋ยวโครงไก่ของเฮามื้อนี้ก็แซ่บคักอยู่เด้อจ้าพี่น้องบ่รู้ว่าเป็นเพราะว่าหิวข้าวหรือบ่ก๋วยเตี๋ยวโครงไก่เนาะจ้ามื้อนี้เฮาก็สิเฮ็ดใส่ถุงประมาณสิบ สี่ถุงจ้าพี่น้อง พอกินก๋วยเตี๋ยวอิ่มเนาะจ้าพี่น้อง ฝนก็ลงเม็ดมา ตกลงมาคราวหนึ่งเนาะจ้าพี่น้อง ก็เฮ็ดให้ข้าวเฮาซุ่มอยู่ เลยฟ้าวขนข้าวเนาะจ้าพี่น้องมาใส่รถแล้วก็เอาไปไว้ลาน ฟ้าหลังฝนเนาะจ้าพี่น้อง แดดก็สิเจ็บๆแบบนี้เนาะจ้าพี่น้อง แดดแฮงคักอีหลี ตอนบดมาก็พอไคอยู่จ้าพี่น้อง แต่ว่าตอนแดดนี่แดดจนแสบเนาะจ้าพี่น้อง แดดคักแดดแน่ อันนี้ก็สิเป็นคลิปของเมื่อวานนี้เนาะจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็เหลือประมาณสองไฮ่เนาะจ้า ใกล้สิแล้วแล้ว ยามเกี่ยวข้าวช่วงนี้เนาะจ้าพี่น้อง แทบสิบ่มีลมเนาะจ้า แดดฮ้อนๆจ้าพี่น้อง ตอนนี้เวลาก็ประมาณห้าโมงแลงเนาะจ้าพี่น้อง แดดก็ยังแฮงบัก แมงมันจ้าพี่น้อง แต่ว่าเป็นลูกเพิ่น ปีนี้แมงมันน้อยๆจ้าพี่น้อง ปีกายนี่หลายกว่านี้ บรรยากาศขนข้าวก็สิประมาณนี้เนาะจ้าพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็ขนประมาณสี่ห้าเที่ยวเนาะ ก็สิได้หลายประมาณนี้เลย เดี๋ยวเฮามาพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า